เดินไปด้วยตนเองได้
สวัสดีครับ
ซึ่งถ้าหากเป็นการหลงทาง
วันนี้พามาลุงพลป้าแตน
อาจจะสามารถปีนป่ายได้ถึงแค่บริเวณชั้นที่2ของภูเหล็กไฟเท่านั้น
โอ้ ดังแท้ครับลุงพลป้าแต๋น
4.
ตำรวจเต็มเลย
กรณีศึกษา จากการหายตัวไปของนางพินเชื้อคมตา
โอ้ ไปอยู่ทางในไหม
ระยะทางที่พลัดหลงมีระยะทางเป็น2
กำลังแถลงข่าว
เท่าของกรณีน้องชมพู่ชาวบ้านยังสามารถหาเจอได้ภายในคืนเดียว
แต่น้องลุงพลป้าแต๋น
5. ผู้ชำนาญการยืนยัน
โอ้นักข่าวเต็มเลย
แพทย์นิติเวชได้เดินสำรวจเส้นทางจากบริเวณบ้านที่เกิดเหตุไปยังจุดพบศพบนภูเหล็กไฟ มีความเห็นว่าเด็กอายุ3 ขวบไม่สามารถเดินขึ้นไปยังบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟได้
โอ้ย
และกุมารแพทย์ได้ให้ความเห็นเชิงวิชาการว่า เด็กอายุประมาณ 3 ขวบแม้เดินห่างออกจากบ้านไป 200 เมตรยังสามารถเห็นตัวบ้านได้เพราะยังเป็นที่ราบอยู่
ตำรวจเต็มเลย กำลังแถลงข่าวได้ สโมสรตำรวจ
ไม่น่าจะหลงทางได้
ข้างใน
และพัฒนาการของเด็กในช่วง3 ขวบก็ไม่สามารถเดินไปยังจุดพบศพได้สอดคล้องกับความเห็นของแพทย์ชันสูตร
โอ้เห็นเราบ่เนาะมัน โอ้นักข่าว
6. สภาพศพ ในวันที่พบศพมีสภาพเปลือยกายซึ่งบิดามารดายืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้
โอ้ไปอยู่ทางในวะ แต่ก็เดียว
7. พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจยัง
โดยย่อด้วยหัวข้อดังต่อไปนี้ 1. เวลาที่เกิดเหตุ เวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป คือช่วงเวลาระหว่าง 9:11 น.ถึง 9:49 น.โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่น้องชมพู่ดูคลิปวิดีโอในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็นคลิปสุดท้าย จนกระทั่งเวลา 9:49 น.
โอ้ยเห็นป้าแตนนะเยซูเมืองป้าแตน
อ้างอิงจากข้อมูลโทรศัพท์ที่พี่สาวของน้องชมพู่ใช้เฟซบุ๊กเป็นเวลาสุดท้าย ก่อนจะพบว่าน้องชมพู่หายตัวไป
นี่มาได้แต่มันป้าแตนนั่นนะ
จึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ได้หายตัวไปในช่วงเวลานี้ 2. เวลาที่น้องชมพู่เสียชีวิต
ป้าแตนก็ลุงบุญ ก็หมอปลา
จากการสอบปากคำแพทย์ผู้ชันสูตรได้มีความเห็นว่า ได้ประเมินจากสภาพการเน่าของศพที่พบว่าอวัยวะภายในเริ่มเน่าอย่างชัดเจน และพบว่ามีหนอนแมลงวันขนาดเป็นมิลลิเมตรไปจนถึงขนาดเซนติเมตรชอนไชอยู่บริเวณปาก
นั่งฟังตำรวจแถลงข่าว
รูจมูก และซอกคอของน้องชมพู่ น้องชมพู่จึงน่าจะเสียชีวิตในระหว่างวันที่ 12 พฤษภาเวลา 14:30 น.ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาเวลา 14:30 น.เป็นห้วงเวลา 24 ชั่วโมง และจากการสอบปากคำ